สวัสดีครับผม Mio นะครับ Mio ร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์นะครับ Mio นะ วาบ คันนี้ บอกไว้ก่อนนะครับสีขาดเกินนะครับไปตามสภาพเลยไปเก็บเอานะครับมันแค่ภายนอกนะ นี่ๆหน่อยๆพวกติ๊กเกอร์อะไรเงี้ยอันนี้ขี้ลายๆนี่คือติ๊กเกอร์นะ เปลี่ยนติ๊กเกอร์หายเลย นี่ก็พ่นสีใหม่จับหลัง จบอันนี้พ่นสีใหม่จบ นะสีกระป๋องก็ได้นะพ่นเองง่ายๆสบายๆ สวยนะครับรถคันนี้สวยนะแต่ภาษีขาดเกินนะคันนี้บอกไว้ก่อนนะ คันนี้ขาดเกินนะแต่ราคารับรอง คือ ซื้อขี่ให้ลูกให้หลานต่างจังหวัดนี่สบายๆเลยครับราคานี้ นะเล่มครบ เบาะขาดนะครับเบาะขาด เขาหุ้มตะข่ายมา ตามนี้ ป้ายทะเบียนไม่ตรงนะครับไม่ตรงนะแต่เลขเครื่องเลขคอตรงนะป้ายทะเบียนรู้สึกว่าจะสลับมา ไม่รู้ว่าสลับกับคันไหนมานะ สงสัย ป้ายน่าจะหายแล้วเหมือนกับว่า หามาแปะไว้กันตำรวจอะไรประมาณนั้น เนาะ ชุดโอนครบนะครับทุกอย่างตรงหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวครับผมขายรถ ไม่ต้องกลัวว่าเลขเครื่องเลขคอจะไม่ตรงจะโอนไม่ได้นู่นนี่นั่น นะ โอนไม่ได้ผมรับคืนเต็มจำนวนนะครับนะ อ่ะ ยอดปะ เดี๋ยว แป๊บ อันนี้เหมือนแบตจะอ่อนๆหน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนแบตให้นะ ถ้าจะเอา แบตอ่อนจริงละ มาแล้วแบตอ่อน นะ ประมาณนี้นะครับเนี่ย เครื่องก็ นะ ควันไม่มีนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดนะ ไฟลงไฟเลี้ยวติดนะ ไปขี่ได้เลยนะ สุดยอดปะ แล้วเดี๋ยวเห็นราคาที่ผมเปิดแล้วเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวตกใจ นะ โอเค ตามนี้ครับ